สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง US Group เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุกและอะไหล่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ร้านของเราไม่ได้มีแค่รถบรรทุกอย่างเดียวนะคะ ยังมีอะไหล่ช่วงล่างเกียร์นะคะ เฟืองท้ายเพลาท้ายอีกมากมายเลยนะคะ พี่ๆสามารถแวะเข้ามาชมกันได้ค่ะ ที่ร้าน US Group เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุกและอะไหล่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ร้านของเรามีทั้งหมด 3 สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สาขารังสิต สาขาลพบุรี แล้วก็สาขาหนองแคค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้นะคะพาพี่ๆมาชมรถอยู่ที่โกดัง US หนองแคค่ะ ตำบลไผ่ต่ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พาพี่ๆมาชมรถ Isuzu โรโบคอป cab นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ อยากจะได้เครื่องยนต์คู่ตัวประมาณ 210 แรงม้าแนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้เครื่องยนต์คู่ตัวอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ เป็นรถเดิมๆนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นชมภายในหัวเก๋งกันค่ะ รถคันนี้นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ดูท่าแล้วเจ้าของจะรักรถมากเลยนะคะ ใช้งานแบบทนุถนอมมากเลยนะคะ ดูจากสภาพที่มาจากประเทศญี่ปุ่นยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ มาแบบสวยๆเลยนะคะ ดูที่ตัวคอนโซลค่ะ คอนโซลแต่งลายไม้มาสวยๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 นะคะ คันนี้มี cab ด้วยนะคะ มีที่นอนด้านหลังด้วยค่ะ พี่ๆสามารถพักผ่อนบนรถได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สัญจรไกลๆนะคะ แล้วอยากจะพักผ่อนบนรถก็มีที่หลับที่นอนให้ด้วยค่ะ สบายมากๆเลยนะคะ มีม่านให้ด้วยค่ะ คันนี้ได้ไปคือไม่ผิดหวังเลยนะคะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆมาทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ คันนี้เพิ่งถึงเมืองไทยนะคะ เพิ่งจะประกอบเสร็จค่ะ รอล้างทำความสะอาดค่ะ ส่วนคันที่พี่ๆเห็นด้านหน้าเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ฮีโน่ค่ะ คันนี้จะเป็นฮีโน่เครื่องยนต์ 210 แรงม้าเหมือนกันนะคะ คันนี้จอดรอล้างทำความสะอาดอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอล้างทำความสะอาดเสร็จก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ฮีโน่ก็มีเหมือนกันนะคะ มาเดิมๆมาสวยๆเลยนะคะ ลายไม้มาสวยๆเลยค่ะ คันนี้ภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนของตัวคัสซีกันบ้างค่ะ แล้วก็เครื่องว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของคัสซีนะคะคัสซีคันนี้นะคะมาเป็นสีแดงค่ะเป็นคัสซีสวยๆเลยนะคะไม่มีสนิมเลยนะคะเกียร์ก็มาเป็นสีแดงค่ะคันนี้เป็นรถแต่งจัดเต็มจริงๆนะคะแต่งยันคัสซีค่ะคัสซีมาเดิมๆไม่มีสนิมเลยนะคะตัวรีเวสอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะถังน้ำมันคู่ตัวคันนี้นะคะอยู่ที่200ลิตรค่ะเป็นตัวทรงยาวนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นรุ่นแหนบค่ะเป็นเฟืองท้ายเพลาท้ายสวยๆไม่มีสนิมเหมือนกันเลยนะคะถังน้ำมันคู่ตัวอยู่200ลิตรค่ะสภาพสวยๆสภาพเดิมๆเลยนะคะมาด้วยแหนบหนาๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะคัสซีเป็นคัสซีท้ายเต็มค่ะเป็นคัสซีใหญ่ทั้งเส้นเลยนะคะเหมาะกับพี่ๆที่จะไปต่อข้อเกษตรนะคะหรือว่าจะไปทำรถสไลด์ค่ะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ เรามีที่แขวนยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ สภาพเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยค่ะที่ร้าน US หนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ ถังลมก็จะเป็นถังลมอลูมิเนียมนะคะเป็นถังลมอลูมิเนียมสวยๆเลยค่ะคันนี้เบรกเป็นจิฟฟี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ ช่างยกหัวให้เรียบร้อยนะคะสภาพภายใต้หัวนะคะไม่มีสนิมเลยนะคะมาสภาพสวยมากเลยค่ะคันนี้ เครื่องยนต์แห้งดีมากๆเลยนะคะเครื่องยนต์ก็สวยค่ะคันนี้มาครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องคัสซีนะคะมาสภาพเดิมๆสภาพสวยๆเลยค่ะพี่ๆสังเกตดูที่ใต้หัวนะคะแทบจะไม่มีดินไม่มีอะไรเกาะเลยเนาะสภาพสวยมากๆค่ะ สุดยอดเลยนะคะคันนี้ช่างเอาหัวลงได้ค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะก็สามารถแวะเข้ามาดูรถได้เลยนะคะร้านของเรานะคะอยู่ติดถนนพหลโยธินค่ะขาเข้ากรุงเทพนะคะมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามได้ค่ะ ชุดแต่งมาครบเลยนะคะคันนี้ไม่ว่าจะเป็นขากระจกกระจกแก้มนะคะหน้ากระจังกันชนนะคะปังตอนะคะมาครบเลยค่ะใครที่ได้คันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะมาครบจบเลยค่ะคันนี้สภาพสวยๆสภาพเดิมๆเลยนะคะฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะคลิปหน้าจะพาไปชมรถรุ่นไหนจะพาไปชมอะไหล่ตัวไหนก็ฝากพี่ๆกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือโทรมาจับจองทางออนไลน์ได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ